ค่ะเมื่อวานนี้เราได้พูดถึงสาวกของพระเยซูตอนที่หนึ่งก็ขอทบทวนนะคะพระเยซูได้บอกถึงเงื่อนไขของการเป็นสาวกนะคะอย่างที่หนึ่งคือปฏิเสธตัวเองปฏิเสธตัวเองคือไม่นะคะอะไรที่มันไม่เสริมสร้างไม่พัฒนาไม่ช่วยนะคะชีวิตของเราหรือองค์กรนะเราจะไม่ทำเพราะฉะนั้นเราจะปฏิเสธนะคะไม่คิดไม่พูดไม่ทำสิ่งที่ไม่ชอบพระทัยพระเจ้า ชนะตัวเองก็คือใช่ก็คือเอาก็คือทำนะคะเราจะคิดเราจะพูดเราจะทำในสิ่งที่เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าและสิ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เสริมสร้างพัฒนาตัวเราและองค์กรของเรา นะและอย่างที่สามเราได้พูดถึงการรับกางเขนของตนแบกและตามพระเยซูนะ กางเขนคือเครื่องหมายแห่งความ ความพระคุณและความรักของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูผู้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราบนไม้กางเขน กางเขนจึงเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องคริสเตียนทุกคนนะและกางเขนก็คือภาระหน้าที่ที่พระเจ้าได้ทรงมอบหมายให้เราแต่ละคนรับผิดชอบในหน้าที่นั้นและเราจะทำสิ่งนั้นอย่างดีที่สุด กางเขนคือความหวังที่เรา เรา มั่นใจว่าเราการทำการงานต่างๆนั้นเราไม่ได้แบกรับเพียงคนเดียวพระเยซูคริสต์เจ้าทรงอยู่เคียงข้างและแบกรับพร้อมกับเราทั้งหลาย วันนี้เราจะต่อในหัวข้อนี้นะคะสาวกของพระเยซูตอนที่สองค่ะหัวข้อที่สี่ค่ะหัวข้อที่สี่บอกว่าหนึ่งชีวิตเพื่อพระคริสต์พระคัมภีร์บอกว่าถ้าใครต้องการจะเอาชีวิตรอดผู้นั้นจะเสียชีวิตแต่ถ้าใครยอมเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เราและข่าวประเสริฐคนนั้นจะได้ชีวิตรอดเพราะก็จะได้ประโยชน์อะไรถ้าได้สิ่งของทั้งสิ้นทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตนคนนั้นจะเอาอะไรไปแลกชีวิตของตนกลับคืนมา โลกนี้มนุษย์ทุกคนก็แสวงหาแสวงหาวัตถุแสวงหาเงินทองแสวงหาสิ่งของแสวงหาเกียรติยศนะความสะดวกสบายนะนั่นเป็นสิ่งที่ทุกคนหิวโหยและกระหายหานะคะแต่ว่าพระคัมภีร์ก็เตือนสติเราพระเยซูคริสต์เจ้าเตือนว่าต่อให้เราได้ทุกอย่างในโลกนี้อะไรที่เราอยากได้เราได้หมดเลยแต่ในที่สุดเราต้องเสียชีวิตเพราะอะไรคะแล้วในที่สุดเราต้องตกอยู่ในบึงไฟนรกเพราะว่าไม่มีนามอื่นใดที่จะช่วยเราให้หลุดพ้นจากความผิดบาปและไม่มีนามใดที่สามารถที่จะช่วยเราได้ไปอยู่แผ่นดินสวรรค์ได้เพราะฉะนั้นต่อให้เราได้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ไม่ได้พระเยซูไม่ได้รับความรอดที่มาจากพระเยซูสิ่งนั้นก็เปล่าประโยชน์จริงๆนะคะแล้วก็พระเยซูคริสต์เจ้าก็ยังพูดอีกว่าหลายหลายคนพยายามที่แสวงหาวิธีการที่ช่วยตัวเองหลุดพ้นนะคะแล้วก็จะมีพบนะมีสายมูเอ่ยเราจะมีความเชื่อหลาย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 อย่างแล้วก็คิดว่าเส้นทางเหล่านี้เป็นเส้นทางที่สามารถนำเราไปสู่ความรอดสามารถที่จะนำเราไปสู่แผ่นดินสวรรค์สามารถที่จะนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร์ได้แต่พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าต่อให้เราพยายามที่จะหาวิธีการที่จะช่วยตัวเองให้หลุดพ้นแต่มันไม่มีมันไม่มีหนทางใดที่จะช่วยเราหลุดพ้นได้มีหนทางเดียวพระเจ้าบอกว่าผู้ที่เชื่อวางใจ ในพระเยซูคริสต์เจ้านั้นผู้นั้นก็จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์นะคะเพราะฉะนั้นมีจึงมีคำกล่าวบอกว่าเกิดหนเดียวแต่ต้องตายสองหนคือการตายฝ่ายร่างกายของเราและการตายฝ่ายจิตวิญญาณคือบึงไฟนรกแต่ว่าถ้าเราเกิดสองหนคือเราตายหนเดียวก็คือว่าเราเกิดจากครรภ์มารดาแล้วเราก็เกิดในพระเยซูคริสต์เจ้าเรารับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดเป็นการบังเกิดใหม่เพราะฉะนั้นเราจะพบกับความตายเพียงหนเดียวเท่านั้นเองและเราได้รับชีวิตนิรันดร์ฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสองจึงกล่าวว่าเพราะว่าสำหรับข้าพเจ้านั้นการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไรถ้าข้าพเจ้ายังจะมีชีวิตอยู่ในร่างกายข้าพเจ้าก็จะทำงานให้เกิดผลเปาโลกำลังลังเลใจเอ๊ะอยู่เอ่อจากไปอยู่กับพระเจ้าก็ได้ใกล้ใกล้ชิดกับพระเจ้าได้มีเวลาที่ติดสนิทกับพระเจ้าใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นแต่ว่าการที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้ท่านมีชีวิตอยู่ท่านบอกว่าฉันก็จะมีชีวิตอยู่ต่อไปและจะทำงานให้เกิดผลเพราะฉะนั้นวันนี้เราทั้งหลายทุกคนมีเพียงหนึ่งชีวิตเดียวหนึ่งชีวิตนี้เรามอบให้กับพระเจ้านะสุดแล้วแต่วันเวลาที่พระองค์ทรงอนุญาตที่จะให้เราได้อยู่นะคะได้อยู่และเราก็จะทำงานรับใช้ตามกางเขนที่พระองค์ทรงให้เราแต่ละคนแบกหนักเบาไม่เท่ากันใหญ่มากใหญ่เล็กไม่เท่ากันแต่เราจะทำสิ่งนั้นอย่างดีที่สุดค่ะบทเพลงก้าวต่อไปจะพูดอย่างนี้นะคะเราไม่เราไม่ร้องแต่เราจะอ่านด้วยกันค่ะพร้อมกันค่ะหนึ่งชีวิตที่พระเจ้าให้มาเราคงไม่รู้ว่ามีเวลาเหลือเท่าไหร่ วันนี้ทั้งร่างกายจิตใจฉันมอบทั้งหมดไว้ให้กับพระองค์แบกกางเขนมันไม่เคยง่ายดายมันคืองานยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงมอบไว้ให้เราพรุ่งนี้ร้อนหรือจะเหน็บหนาวทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกายบากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเราเมื่อวานนี้เราก็ได้จบลงในบทเพลงบอกว่าแล้ววันหนึ่งเราจะแลกเอามงกุฎงามนั่นคือรางวัลที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงตรัสเตรียมให้กับทุกคนนะคะหนึ่งชีวิตเรามีแค่ชีวิตเดียวนะคะไม่มีสองชีวิตไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดหนึ่งชีวิตนี้ขอมอบถวายและทำงานบากบั่นเดินต่อไปกับพระเยซูคริสต์เจ้าข้อที่ห้าสัตย์ซื่อในการติดตามและรับใช้พระเจ้าพระคัมภีร์มาระโกบทที่แปดข้อสามสิบแปดบอกว่าในยุคที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าและอธรรมนี้พี่น้องทั้งหลายพระเจ้าสร้างโลกใบนี้เป็นโลกที่สวยงามและเป็นโลกที่สมบูรณ์แต่เนื่องด้วยมนุษย์กบฏดื้อดึงต่อต้านไม่เชื่อฟังพระเจ้าความบาปจึงได้เข้ามาครอบครองโลกนี้จากโลกที่สมบูรณ์จึงกลายเป็นโลกที่ไม่สมบูรณ์จากโลกที่มีความสวยงามและก็มีความซื่อสัตย์ของพระเจ้า ครอบครองอยู่มนุษย์กลายเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์และอาธรรม สิ่งเหล่านี้เราพบเห็นทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าในประเทศนะคะในต่างประเทศในรอบข้างตัวเรานะคะ ในในทุกแห่งหนที่เราไปเราพบความไม่ซื่อสัตย์และความอาธรรมมันแพร่กระจายมันเหมือนกับมะเร็งที่มันกระจายไปทั่วเลยนะคะแต่พี่น้องทั้งหลายพระเจ้าของเราซื่อสัตย์และเที่ยงธรรมพระเจ้าของเราไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระเจ้าของเรารักษาคำมั่นสัญญาพระเจ้าของเราไม่เคยโกหกไม่เคยมุสาและพระเจ้าของเราทรงฤทธานุภาพทำสำเร็จทุกอย่างและทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อห้าสิบแปดจึงบอกว่าเหตุฉะนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าท่านจงตั้งมั่นอยู่อย่าหวั่นไหวจงปฏิบัติงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้บริบูรณ์ทุกเวลาท่านทั้งหลายพึงรู้ว่าโดยองค์พระผู้เป็นเจ้าการของท่านจะไร้ประโยชน์ก็หาไม่ได้ทุกอย่างที่เราทำและทุกอย่างที่ทำที่ชอบพระทัยพระเจ้างานทุกอย่างไม่มีคำว่าศูนย์ไม่มีคำว่าติดลบงานทุกอย่างมีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าขอเพียงแต่ให้เราสัตย์ซื่อกับพระองค์ให้เรารับผิดชอบให้เราติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าและก็ยินดีที่จะเป็นสาวกที่ดีของพระเยซูคริสต์เจ้าและการของเราจะไม่ไร้ประโยชน์อย่างแน่นอนพระเยซูคริสต์เจ้าทรงจดเอาไว้นะคะแล้วพระองค์ก็ทรงเตรียมบำเหน็จรางวัลให้กับทุกคน และบำเหน็จรางวัลของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันด้วยนะคะมงกุฎที่เราแต่ละคนจะสวมใส่ใหญ่เล็กก็ไม่เท่ากันด้วยอยู่ที่วันนี้ในสิ่งที่เราได้ตอบสนองต่อความรักของพระเจ้าอย่างไรนะคะมาถึงข้อสุดท้ายข้อที่หกให้เราประกาศข่าวประเสริฐและนำคนมารับเชื่อพระเยซูนั่นหมายความว่าสาวกของพระเยซูนะไม่ใช่แค่ติดตามพระเยซูเท่านั้นเองไม่ใช่แค่เชื่อฟังพระเยซูเท่านั้นเองแต่สาวกของพระเยซูจะสืบสานจะสืบสานพันธกิจของพระเยซูจะสืบสานเจตนารมณ์ของพระเยซูพระเยซูมีสาวกสิบสองคนและถ้าสาวกสิบสองคนของพระองค์ไม่สืบสานเจตนารมณ์ข่าวประเสริฐก็ไม่สามารถที่จะแพร่กระจายออกไปได้คริสตจักรก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้และการที่มนุษย์จะได้รับความรอดได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์ก็ไม่ก็เป็นไปไม่ได้ถ้าสาวกไม่สืบสานเจตนารมณ์แต่วันนี้เราบอกว่าเราคือสาวกของพระเยซูเพราะหน้าที่ของเราคือการสืบสานสืบสานสืบสานเจตนารมณ์ของพระเยซูและกระทำอย่างที่พระเยซูทรงกระทำถ้าเราหวนกลับไปดูในหนังสือมัทธิวมาระโกลูกาและยอห์นเราจะเห็นว่าพระเยซูอยู่บนโลกนี้พระองค์ทำอะไรบ้างเมื่อพระองค์เสด็จไปที่ไหนพระองค์เจอคนเจ็บป่วยพระองค์ทรงรักษาโรคเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะคะที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนก็จะบอกว่าใช่ไหมคะคนคนปกติไม่ต้องการหาหมอแต่ว่าคนเจ็บต้องการหาหมอนะคะเราเอ่อทำไม นะคะคริสเตียนและก็คริสตจักรนะคะทั่วโลกจึงมีการตั้งโรงพยาบาลก็เพราะว่าเราทำตามอย่างที่พระเยซูก็คือรักษาคนป่วยให้หายนะคะเราไม่แค่รักษาอย่างเดียวเรายังประกาศกิตติคุณเพราะว่านั่นคือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการแล้วพระเยซูคริสต์เจ้าไปที่ไหนพระองค์ก็ทรงสั่งสอนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเกิดโรงเรียนคริสเตียนนะคะคริสเตียนเป็นผู้ที่มองเห็นความคุณค่าของการศึกษาตั้งโรงเรียนนะคะในการสอนนะคะพัฒนาเด็กเล็กๆนะจนกระทั่งถึงเติบใหญ่จนกระทั่งจบด็อกเตอร์โรงเรียนมหาวิทยาลัยมากมายเกิดขึ้นโดยก่อตั้งโดยองค์กรคริสเตียนเพราะว่าเราทำตามอย่างที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงสอนและในโรงเรียนคริสเตียนเหล่านี้ก็จะมีการประกาศกิตติคุณเพราะว่าพระเยซูไม่ต้องการให้มีแค่การศึกษาแล้วสุดท้ายก็ต้องตกนรกนะการศึกษาช่วยให้เรารอดไม่ได้แต่พระเยซูบอกว่าประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์เราจะเห็นว่ามีการตั้งโรงเรียนพระคริสตธรรมเกิดขึ้นนะคะในประเทศไทยเราก็มีโรงเรียนพระคริสตธรรมเยอะมากเลยทั้ง พระคริสตธรรมเล็กพระคริสตธรรมใหญ่มากมายทีเดียวก็เพราะอะไรเพราะพระเยซูคริสต์เจ้าสร้างสาวกให้สาวกได้มาใช้ชีวิตอยู่กับพระองค์เรียนพระวจนะของพระองค์นะพัฒนาตัวเองแล้วก็ออกไปทำอย่างที่พระองค์ทรงทำเพราะฉะนั้น มีโรงเรียนพระคริสตธรรมเกิดขึ้นยังมีอีกนะพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเห็นนะคะประชาชนทั้งหลายคนเหล่านี้พระองค์บอกว่าคนเหล่านี้น่าสงสารเหมือนกับแกะที่ไม่มีผู้เลี้ยงนะมีทั้งมีทั้งหญิงม่ายมีทั้งเด็กกำพร้ามีทั้งคนต่างด้าวมีทั้งคนลี้ภัยนะมีทั้งคนที่ติดคุกมีทั้ง คนพิการสารพัดรูปแบบเลยและคริสเตียนสาวกของพระเยซูจึงได้ตั้งสถาบันเหล่านี้เราจะมีนะสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเราจะมีสถานที่ดูแลผู้สูงวัยนะเรามีสถานที่ช่วยเหลืออะไรคะบ้านบ้านบ้านกึ่งวิถีช่วยคนที่ติดคุกนะเมื่อออกจากคุกแล้วเขากลับบ้านไม่ได้เขาไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเรามีสถานที่ที่จะให้เขาพักพิงเรามีการเรามีการประกาศกิตติคุณในที่ต่างๆทั้งนี้ก็เพราะว่าเราสืบสานเจตนารมณ์ทำอย่างที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงต้องการเราไม่ใช่แค่ให้ให้อาหารให้น้ำให้เสื้อผ้าให้การศึกษาที่ดีให้ความเป็นอยู่ที่ดีแต่เราต้องการที่จะให้คนเหล่านี้ได้พบกับพระคุณความรักและความรอดของพระเยซูเพราะฉะนั้นตรงนี้เองจึงสำคัญก็คือว่าเราจะสืบสานเจตนารมณ์ด้วยการประกาศพระวจนะของพระเจ้าในมาระโกบทที่แปดข้อสามสิบแปดจึงจบลงที่ตรงนี้บอกว่าเมื่อพระองค์จะเสด็จมาด้วยรัศมีของพระบิดาพร้อมกับพวกทูตสวรรค์บริสุทธิ์เราแน่นอนที่สุดวันหนึ่งพระเยซูจะเสด็จมารับคริสตจักรไปอยู่กับพระเยซูแล้วก็นะ พระองค์จะมาพร้อมกับเหล่าทูตสวรรค์นะคะนั่นคือความหวังที่เราทั้งหลายรอคอยเพราะเรารอคอยวันนั้นเราก็จะไม่นิ่งดูดายไม่นั่งเฉยๆไม่กอดอกแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยนั่งแต่อธิษฐานอ่านพระคัมภีร์รอพระเยซูมาแต่เราจะทำวันนี้หน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดเพราะสิ่งที่เราทำจะไม่ไร้ประโยชน์เลยสองเปโตรบทที่สามข้อเก้าถึงสิบบอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงเฉื่อยช้าในเรื่องพระสัญญาของพระองค์ตามที่บางคนคิดนั้นแต่พระองค์ได้ทรงอดกลั้นพระทัยไว้เพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายมาช้านานพระองค์ไม่ประสงค์ที่จะให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศเลยแต่ปรารถนาที่จะให้คนทั้งปวงกลับใจเสียใหม่แต่ว่าวันขององค์พระเจ้าจะมาเหมือนอย่างขโมยที่แอบย่องมาเพราะนะเราไม่รู้ว่าพระเยซูจะเสด็จมารับคริสตจักรรับเราไปอยู่กับพระองค์ในแผ่นดินสวรรค์เมื่อไหร่พระองค์จะมาเหมือนขโมยขโมยมาบ้านไม่เคยบอกเราล่วงหน้านะฉันจะมากี่โมงกี่โมงเราไม่รู้เลยในขณะที่หลับสบายขโมยก็ย่องเข้ามาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่จนถึงวันนี้นะศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว สองพัน กว่าปีแล้วพระเยซูลืมคำสัญญาเลยที่พระองค์บอกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมารับผู้เชื่อไปอยู่กับพระองค์พระองค์บอกว่าเราไม่ลืมคำสัญญาเราสัตย์ซื่อรักษาคำมั่นสัญญาแต่ที่เรายังไม่มาเพราะว่าคนในโลกนี้อีกจำนวนมากมายที่ยังไม่รู้จักกับพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะเราอยากให้คนเหล่านี้ได้กลับใจรู้จักกับพระเยซูเราจึงต้องสืบสานเจตนารมณ์โดยการประกาศกิตติคุณนะยากอบบทที่ห้าข้อยี่สิบบอกว่าจงให้ผู้นั้นรู้เถิดว่าผู้ที่ช่วยคนบาปคนหนึ่งให้พ้นจากทางผิดของเขานั้นก็ช่วยจิตวิญญาณของเขาให้รอดจากความตายและได้กำจัดบาปเสียโลกนี้เต็มไปด้วยความบาปเหมือนโลกนี้เต็มไปด้วยความอธรรมเหมือนโลกนี้เต็มไปด้วยเชื้อโรคแล้วก็คนเจ็บป่วยมากมายแต่ถ้าเราสามารถนำคนคนหนึ่งให้มากลับใจเชื่อพระเยซูเรากำทำให้ความบาปลดลงเพราะคนเหล่านี้ความบาปได้รับการชำระโดยพระโลหิตของพระเยซูโดยการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราทั้งหลายนะคะในที่นี้ถ้าคนหนึ่งคนใดยังไม่ได้ต้อนรับพระเยซูอย่าช้านะคะ ทีมอนุสาสกของโรงพยาบาลพร้อมที่จะให้นะคะอธิบายแล้วก็แนะนำคุณให้มาต้อนรับพระเยซูสำหรับคนที่ต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเดินติดตามพระเยซูเป็นสาวกที่สัตย์ซื่อของพระเยซูและจบลงข้อสุดท้ายนะคะพระเยซูตรัสอย่างนี้ ในยอห์นในยอห์นบทที่สิบสามข้อที่สามสี่ สามห้าบอกว่าเราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่านคือให้รักซึ่งกันและกันเรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไรท่านจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้นถ้าท่านรักกันและกันดังนี้แหละทุกคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของพระเยซูเราคงไม่ต้องห้อยมังเกงเขนไม่ต้องติดป้ายว่าฉันเป็นสาวกของพระเยซูแต่ว่าชุมชนของพระเยซูสาวกของพระเยซูจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความรักอยู่ร่วมกันด้วยการถ้อยทีถ้อยอาศัยจะอยู่ด้วยกันด้วยการยกโทษการให้อภัยและการคืนดีกันจะอยู่ร่วมกันด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแน่นอนที่สุดเราต่างคนต่างมาจากเบื้องหลังครอบครัวนะ ที่แตกต่างกันนะชีวิตของเราเติบโตการเลี้ยงดูนะภูมิภูมิลำเนาเราก็แตกต่างกันแล้วก็การศึกษาเอ่ยทัศนคติวิถีชีวิตของเราไม่เราแตกต่างกันแต่วันนี้พระเจ้าทรงนำเราทั้งหลายให้มาอยู่ในครอบครัวโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะคะเราก็จะใช้ความรักของพระเจ้านะคะใช้ความรักของพระเจ้าถ้าไม่มีความรักขอพระเจ้าให้ความรักของพระองค์และเอาความรักนั้นเติมลงไปในความบกพร่องในความบกพร่องนะคะไม่มีมนุษย์คนใดเป็นคนที่สมบูรณ์แบบไม่มีสถาบันใดองค์กรใดสถานที่ใดครอบครัวใดเป็นที่ที่สมบูรณ์แบบแต่เราจะใช้ความรักของพระเจ้าเติมลงไปเพื่อทำให้สิ่งที่ไม่สมบูรณ์มาถึงซึ่งความสมบูรณ์ขอให้ความรัก กันและกันความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเกิดขึ้นในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเพื่อพระเจ้าทรงได้รับเกียรติเพื่อพระองค์รับรองยืนยันว่าท่านทั้งหลายคือสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้าร่วมใจกันอธิษฐาน ขอบคุณสำหรับถ้อยคำของพระเจ้า ขอบคุณพระพระเยซูคริสต์เจ้ารับข้าพงทั้งหลายเป็นสาวกของพระองค์ ด้วยเหตุที่ข้าพงทั้งหลายได้ตัดสินใจต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยรอดรับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระอาจารย์ในชีวิตของข้าพงทั้งหลายเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นจอมเจ้านายวันนี้คำสอนของพระองค์ให้ข้าพงทั้งหลายตระหนักและเข้าใจข้าพงทั้งหลายจะใช้ชีวิตที่ติดตามอย่างสัตย์ซื่อรับใช้พระองค์ตามภาระหน้าที่ที่พระองค์ทรงมอบหมายให้อย่างดีที่สุดสืบสานเจตนารมณ์อย่างที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงกระทำเป็นแบบอย่างบนแผ่นดินโลกนี้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเสด็จมาเยี่ยมเยียนโรงพยาบาลแห่งนี้ในทุกๆแผนกในทุกๆทุกๆชั้นทุกๆวอร์ดพระองค์เจ้าข้าพระเยซูคริสต์เจ้าจะทรงประทับอยู่ด้วยพระองค์จะทรงเยี่ยมเยียนพระองค์จะทรงอวยพรพระองค์จะทรงเพิ่มกำลังให้กับทั้งผู้อำนวยการทีมผู้บริหารเจ้าหน้าที่ทุกๆคนแพทย์พยาบาลทุกๆคนบุคลากรทุกคนที่มีส่วนในการรับใช้พระเจ้าทุกคนจะได้รับการอวยพรการเพิ่มพูนการทรงสถิตและการนำพาและวันนี้ก็จะเป็นวันที่พี่น้องจะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดชนะตัวเองปฏิเสธสิ่งที่เราควรแก่การปฏิเสธพระเจ้าขอมอบการก่อสร้างโรงพยาบาลไว้อยู่ภายใต้การเมตตาของพระองค์จะไม่มีอุบัติเหตุอุบัติภัยใดๆเกิดขึ้นในการก่อสร้างและการก่อสร้างทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนงานและงบประมาณที่วางไว้และอาคารของโรงพยาบาลหลังใหม่จะเกิดขึ้นเป็นสง่าราศีของพระองค์เพื่อที่จะเป็นพระพรสำหรับ พี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพในปริมณฑลและทั่วประเทศไทยจึงอธิษฐานมอบโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนภายใต้การอวยพรและการเยี่ยมเยียนจากพระองค์ร่วมใจกันอธิษฐานทูลขอเช่นนี้ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พระเจ้าเป็นความรัก พระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสโช ฟอกล้างดวงกามล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน